ฟอร์ด Everest ชุดแต่งโดนใจในสไตล์พ่อบ้านใจกล้า มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์รอบคัน ไม่ว่าก็จะเป็น กระจังหน้าใหม่ กันชนหน้าใหม่ และคันนี้สีใหม่ เทาแลมโบ และสิ่งที่ชาวเอเวอเรสต์ขาดไม่ได้คือล้อแม็กใหม่ คิ้วล้อสามนิ้วใหม่ ชุดกันชนหลังวิกเตอร์ใหม่ แต่งโดนใจสไตล์คุณ เจอกันที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ทุกสาขา หรือผมแมนที่ปรึกษาการขาย Ford อาร์ เอ็ม เอ พระรามสี่ ไป